สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออโต้คาร์แลนด์ช่องที่จะพาคุณไปรู้จักกับรถถังระดับตำนานจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ Hotchkiss H สามสิบห้า รถถังเบาฝรั่งเศสที่ถือว่าเป็นหนึ่งในเกราะเหล็กที่มีชื่อเสียงในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง แม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นรถถังที่ทรงพลังที่สุดในยุคนั้น แต่ Hotchkiss H สามสิบห้า ก็มีบทบาทสำคัญและถูกบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์การสงครามอย่างไม่อาจลืมเลือน Hotchkiss H สามสิบห้า ถูกออกแบบและพัฒนาโดยบริษัท Hotchkiss แห่งฝรั่งเศสจุดเด่นของรถถังคันนี้คือเป็นรถถังเบาที่สร้างขึ้นเพื่อใช้โดยทหารม้าเกราะ มันถูกออกแบบให้มีความคล่องตัวสูงและสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วในสนามรบ ในช่วงแรกที่เปิดตัวรถถังคันนี้มีน้ำหนักประมาณ สิบสอง ตันมาพร้อมกับเกราะหอนาที่ถือว่าแข็งแกร่งเมื่อเทียบกับรถถังเบาของประเทศอื่นในยุคเดียวกัน เกราะด้านหน้าหนา สามสิบสี่ มิลลิเมตรทำให้มันต้านทานกระสุนปืนกลหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพ อาวุธหลักของ Hotchkiss H สามสิบห้า คือปืนขนาด สามสิบเจ็ด มิลลิเมตร เอส เอ สิบแปด ซึ่งถือว่าเพียงพอต่อการต่อสู้กับรถถังเบาหรือยานเกราะในช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ แต่เมื่อเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่สอง อาวุธนี้เริ่มไม่เพียงพอต่อการรับมือกับรถถังเยอรมันที่ทันสมัยกว่า เช่น Panzer ไอ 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 หรือ Panzer ไอ วี ถึงอย่างนั้น Hotchkiss H สามสิบห้า ก็ยังถูกใช้งานอย่างต่อเนื่องเพราะฝรั่งเศสต้องการเกราะในจำนวนมากเพื่อป้องกันประเทศ ในเรื่องของขุมพลัง Hotchkiss H สามสิบห้า ใช้เครื่องยนต์ หก สูบกำลัง เจ็ดสิบห้า แรงม้า ทำความเร็วได้สูงสุดประมาณ ยี่สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง แม้จะไม่รวดเร็วมาก แต่ก็ถือว่าคล่องตัวเมื่อเทียบกับน้ำหนักและการออกแบบในยุคนั้น จุดอ่อนของมันคือความเร็วที่ค่อนข้างต่ำและปืนหลักที่แรงทะลุเกราะได้น้อย แต่ข้อดีคือความทนทานของตัวถังและความเชื่อถือได้ในการใช้งาน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เมื่อกองทัพเยอรมันบุกฝรั่งเศส Hotchkiss H สามสิบห้า หลายร้อยคันถูกนำไปสู้ในแนวรบแม้ว่าจะไม่สามารถต้านทานกำลังของเยอรมันได้มากนัก แต่ก็สร้างความลำบากให้กับทหารนาซีไม่น้อย หลังจากฝรั่งเศสพ่ายแพ้รถถังเหล่านี้จำนวนมากถูกเยอรมันยึดไปและนำไปปรับปรุงเพื่อใช้งานต่อ บางคันถูกเปลี่ยนเป็นรถลาดตระเวนหรือรถลากปืนใหญ่ และบางคันก็ถูกส่งไปใช้ในแนวรบด้านตะวันออกกับสหภาพโซเวียต Hotchkiss H สามสิบห้า ไม่เพียงแต่ถูกใช้โดยฝรั่งเศสและเยอรมันเท่านั้น แต่ยังถูกส่งออกไปยังประเทศอื่น เช่นฮังการีและแม้กระทั่งบางคันถูกใช้งานจนถึงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง นี่คือสิ่งที่พิสูจน์ได้ว่าการออกแบบของมันแข็งแรงและทนทานเพียงใด เมื่อพูดถึงมูลค่าในปัจจุบัน Hotchkiss H สามสิบห้า ได้กลายเป็นของสะสมหายากที่นักสะสมและพิพิธภัณฑ์ทหารต่างแสวงหา รถถังที่ยังคงสภาพดีและสามารถใช้งานได้ ราคาประเมินอยู่ระหว่าง สองแสนห้าหมื่น ถึง สี่แสน ดอลลาร์สหรัฐขึ้นอยู่กับสภาพความสมบูรณ์และประวัติการใช้งานสำหรับในประเทศไทยหรือเอเชียราคาจะยิ่งสูงขึ้นเพราะค่าขนส่งและการบูรณะดังนั้นหากนักสะสมคนใดได้ครอบครอง Hotchkiss H สามสิบห้า ถือว่าเป็นการได้ครอบครองประวัติศาสตร์ชิ้นสำคัญที่ไม่สามารถประเมินค่าได้ง่ายๆ Hotchkiss H สามสิบห้า จึงเป็นรถถังที่ถึงแม้จะมีข้อจำกัดในด้านความเร็วและอาวุธ แต่ด้วยความทนทานความแข็งแรงและการมีบทบาทในประวัติศาสตร์สงครามโลกครั้งที่สองทำให้มันเป็นยานเกราะที่ถูกกล่าวถึงและเป็นที่สนใจมาจนถึงทุกวันนี้นักสะสมและผู้ที่หลงใหลในประวัติศาสตร์การทหารต่างยอมรับว่า Hotchkiss H สามสิบห้า คือหนึ่งในสัญลักษณ์แห่งยุคทองขององค์การพัฒนารถถังฝรั่งเศส และนี่ก็คือเรื่องราวของ Hotchkiss H สามสิบห้า รถถังเบาที่ฝากร่องรอยเอาไว้บนหน้าประวัติศาสตร์โลก หวังว่าทุกคนจะชอบเรื่องราวในวันนี้ หากคุณรักประวัติศาสตร์และชื่นชอบยานเกราะอย่าลืมติดตามช่องออโต้คาร์แลนด์เพื่อไม่พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจจากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า I see you next video.